บัญชีกระแสรายวันเลขที่
มีเด็ก อยากคุยด้วย
ศูนย์หกเจ็ด ขีดสาม
ไหนทำแบบไหนมา
สี่แปดเจ็ด ขีดสาม ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดบริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม
ทีละมือดิ
สร้างภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า
มือไหนมือนี้เหรอ
ให้กับผู้พิการเพื่อถวายเป็นพระกุศลและสืบสานพระปณิธานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี
มือนี้
วันนี้ที่ลานกิจกรรมชั้นสองอาคารรัฐ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์โดยศาสตราจารย์คลินิกแพทย์หญิงโฉมศรีโคสิตชัยวัฒน์อธิการบดีวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์
ไหน เจ็บตรงไหน แล้วกินยาไปแล้วนี่เดี๋ยวก็หายแล้ว
จัดกิจกรรมฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มสร้างภูมิคุ้มกันโควิด
เคป่ะ
สิบเก้า
หืม
ให้กับผู้พิการจำนวนห้าพัน
อะไร
คนเพื่อถวายเป็นพระกุศล
เอาไว้เป่าเค้กวันเกิดต้าไง
แด่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี
เออ
ซึ่งวัคซีนที่นำมาฉีดแก่ผู้พิการครั้งนี้เป็นวัคซีนที่ได้รับบทควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
ใช่ เป็นแบบไหน สีอะไร
และในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ได้นำระบบการฉีดวัคซีนภาคสนามรูปแบบ
ฟ้าอะไรอ่ะ ฟ้าอะไร
แท็บเล็ตและ card reader มาใช้ในการลงทะเบียนและบริหารจัดการข้อมูล
เออ เก็บไว้เดเป่าวันเกิดหนูไง
โดยให้ผู้รับบริการฉีดวัคซีนนั่งอยู่กับที่ตั้งแต่เริ่มต้นลงทะเบียนวัดความดันฉีดวัคซีนและเฝ้าระวังอาการหลังฉีด โดยมีทีมแพทย์พยาบาลและบุคลากรจิตอาสาเดินให้บริการอำนวยความสะดวก ทั้งนี้เพื่อสืบสานพระปณิธานที่จะให้ประชาชนทุกคนได้รับวัค